เซสชั่นหมดอายุเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วค่ะ ทุกคนต้องระวังนะคะ เซสชั่นหมดอายุนี้เกิดจากการที่เราไปกดคอมเมนต์เป็นระยะเวลาติดต่อกัน ไปกดไลค์เป็นระยะเวลาติดต่อกันนะคะ ไม่พักเลย คุณเล่นเฟซเล่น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 ไม่พักเลย นี่เป็นสาเหตุทำให้เซสชั่นหมดอายุ เซสชั่นหมดอายุจะทำให้คุณได้รับผลจากตรงนี้ยังไง บางคนโชคดีเขาแจ้งเตือนมาว่าโดนจำกัดการเล่นเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมงบ้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้าง ยี่สิบ ชั่วโมงบ้าง หนึ่ง วัน สอง วันบ้าง แต่เวอร์ชั่นใหม่คืออะไร ไม่บอกวันหมดอายุ ไม่บอกวันที่จะปลดล็อกให้เรานะ หลายคนคือมึนตึ้งเลย เกิดอะไรขึ้นกับเฟซของเรา ทำไมเราถึงโพสต์ไม่ได้นะคะ ทำไมเราถึงโพสต์ไม่ได้ โพสต์ใน Reels ก็ไม่ได้ โพสต์ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ก็นาน บางทีโพสต์เมื่อวานมาขึ้นวันนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ช่อง Story ก็โพสต์ไม่ได้ ก็จะเป็นวงกลมสีแดงเป็นจุดอยู่ ทำให้เรามีปัญหาในการเล่นเฟซนะคะ ไม่สามารถที่จะโพสต์อะไรใดๆได้ แม้แต่ไปคอมเมนต์เพื่อน จะไปคอมเมนต์เพื่อนก็เป็นตัวสีแดงบอกว่ารอระบบออนไลน์ หรือว่าไม่สามารถคอมเมนต์ได้ นี่คือเซสชั่นหมดอายุ อาการของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ประเด็นคือคนที่เขาไม่แจ้งวันระยะเวลาปลดล็อกเนี่ยแหละลำบากใจ วิธีการแก้ไขก็คือว่า หนึ่ง ในขณะที่คุณรอให้คุณโพสต์คลิปต่างๆได้นั้น สิ่งที่คุณต้องทำคือไปแชร์คลิปเก่าที่มียอดวิวเยอะๆขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหน้าฟีดของเรานะคะ ไปแชร์คลิปเก่าขึ้นมาที่หน้าฟีดของเรา สอง ให้คุณไปโพสต์เช้า เที่ยง เย็น สามเวลาเป็นระยะ โพสต์ได้หรือยัง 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 ตอนไหนที่คุณโพสต์ได้ แสดงว่าเขาปลดล็อกให้แล้วนะ โชคดีตรงไหนที่เขาไม่ปิดเฟซเรา เขาแค่ให้เราหมดอายุของเซสชั่น เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าปลดล็อกให้ให้เราเล่นแบบระมัดระวังมากขึ้นนะคะทุกคน ระมัดระวังมากขึ้น อย่าประมาทนะคะ เล่นสัก สามสิบ นาที อ่ะ ไปดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่สัก ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงคุณก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่อีกก็ได้ไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เซสชั่นหมดอายุก็จะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปได้นะ